Ducati Panigale V4 2025 โฉม All New เปิดตัวครั้งแรกในโลก มันคือขั้นสุดของ Superbike Production บนโลกณขณะนี้ เพิ่งเปิดตัวกันมาหมาดๆเลยครับ กับรถ Superbike ของทางค่ายแดง โดยมันยังมากับ 2 รุ่นย่อยเหมือนเดิม คือ V4 และ V4S โดยในครั้งนี้ต้องเรียกว่าปรับ All New ครั้งใหญ่ ไม่ใช่เพียงแค่รูปลักษณ์ fairing ภายนอก งานดีไซน์ปรับปรุงชุด fairing ใหม่ทำให้ Aerodynamic ดีขึ้น 4%จุดที่เราสังเกตเห็นได้ชัดก็คือ เส้นไฟหน้าจะดูแหลมแล้วก็แคบขึ้น จมูกดูสั้นลง winglet ทำสีเดียวกับตัวรถไม่ใช่คาร์บอนแล้ว จุดนี้ทำให้มันดูเป็นชิ้นเดียวกับชุด cowling ทางด้านหน้า แล้วก็กระจกมองข้างครับ เดิมทีเนี่ยจะยึดที่windshield หน้า ครั้งนี้ย้ายมายึดที่ทางด้านหลังชุด cowling swing arm จะไม่ใช้แบบ single side แล้ว เพราะครั้งนี้เป็น arm คู่ แล้วก็มีรูขนาดใหญ่ จอสี TFT ใหม่เทคโนโลยีจาก MotoGP ขนาด 8.9 นิ้ว อัตราส่วน 8:3 แสดงผลทั้งแรง G Power และ Torque Lean Angle มาพร้อมกับ Ducati Data Logger แล้วก็ Ducati Multimedia System โหมดขับขี่ครับ ก็จะมี Race A Race B Sport Road แล้วก็ Wet เครื่องยนต์บล็อกหลักก็คือ Desmo Sedici Stradale 1103 cc V4 2025 นี้ปรับปรุงให้ผ่านมาตรฐานไอเสียอันเข้มงวด Euro 5 Plus แต่ไม่ต้องกังวลเรื่องของความแรง เพราะว่ามันแรงขึ้นครับ อยู่ที่ 216 HP ที่ 13,500 รอบต่อนาที ถ้าเป็นตลาดอเมริกา ม้าจะตกลงเล็กน้อยเหลืออยู่ 209 HP ที่ 12,750 รอบต่อนาที แรงบิดสเปคยูโรระบุ 12.3 กิโลกรัมเมตรที่ 11,250 รอบต่อนาที แต่ถ้าเป็นตลาดอเมริกาครับจะอยู่ที่ 121.3 นิวตันเมตรที่ 11,250 รอบต่อนาทีเช่นกัน เครื่องลูกใหม่นี้ครับมีการปรับปรุง camshaft ใหม่ แล้วก็มีการลดความเฉื่อยของตัวเครื่องยนต์ลงด้วย โดยรวมแล้วเครื่องลูกนี้จะเบาลง 1 กิโลกรัม ได้อัตราส่วนกำลังต่อน้ำหนักมากถึง 1.15 ในรุ่น V4S Ducati เคลมไว้ว่าเปโก้บัญญายาทำเวลาต่อรอบที่มิซาโน่เนี่ย คันนี้จะช้ากว่ารถ MotoGP ไม่ถึง 4 วินาที และหากสวมชุดท่อ Akrapovic จะได้พละกำลังขึ้นมาถึง 228 HP แล้วก็แรงบิด 127.8 นิวตันเมตร เฟรมก็ปรับปรุงใหม่ครับ เทคโนโลยีจากรถ MotoGP เช่นกัน เฟรมหน้าน้ำหนักเบาลงเหลือ 3.47 กิโลกรัมจาก 4.2 กิโลกรัม swing arm ตามที่บอกไปว่าเป็น arm คู่แบบมีรู symmetrical จุดนี้จะช่วยให้มันแข็งแรงกว่าเดิม control รถได้ดีขึ้นแถมยังเบาอีกด้วย ตัวถังน้ำมันออกแบบใหม่แต่ความจุยังอยู่ที่ 17 ลิตร ฝั่งของระบบกันสะเทือนครับ อันนี้จะต้องแยกออกเป็น V4 แล้วก็ V4S เริ่มที่ V4S เขาจะให้ Öhlins มาทั้งด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็ในส่วนของตัวกันสะบัด Öhlins เช่นเดียวกัน ทั้งหมดจะเป็นช่วงล่างแบบปรับไฟฟ้า DES 2.0 ส่วนรุ่น V4 ครับจะใช้โช้คหน้าโชว่าทางด้านหลังเป็นซาร์เช่นเดียวกับตัวกันสะบัดจากซาร์ปรับ manual ระบบเบรกครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกในโลกที่เป็นรถมอเตอร์ไซค์ติดตั้งเบรกใหม่จาก Brembo ชื่อว่า High p e e l ตรงนี้จะมีน้ำหนักเบาลง 60 กรัมต่อคู่ แถมยังเป็นครั้งแรกในโลกอีกที่ใช้ระบบ ECBS ที่พัฒนาโดย Bosch ด้านของเทคโนโลยีก็ยังเรียกว่าขั้นสุด เพราะว่าในตัว 2025 All New ใหม่มีการพัฒนา DVO Ducati Vehicle Observer ที่จะมีการติดตั้งเซ็นเซอร์มากกว่า 70 เซ็นเซอร์ เพื่อเอาไว้ใช้ในการประมวลผลหลักๆพื้นฐานครับ ก็จะมีทั้งในส่วนของ Ducati Traction Control DVO Ducati Slide Control Ducati Wheelie Control DVO Ducati Power Launch DVO Engine Brake Control Ducati Quick Shift 2.0 ตัว DQS 2.0 นี้ครับ เคลมไว้ว่าจะทำให้เปลี่ยนเกียร์ได้ตรงขึ้นไวขึ้น แล้วก็ระยะการกดเกียร์เนี่ยสั้นลง ด้านของน้ำหนักตัวครับ ถ้าเป็น V4S เนี่ยเขาจะเบาลง 2 กิโลกรัมอยู่ที่ 187 กิโลแบบ Curve Weight ส่วนรุ่น V4 ปกติจะหนักอยู่ที่ 191 กิโล ทั้งนี้ก็มาจากในส่วนของแบตเตอรี่ที่ V4S ใช้แบตแบบลิเธียม ส่วน V4 ปกติจะเป็นแบตตะกั่ว ชุดล้อครับ V4S จะเป็นล้อ forged 5 ก้านแบบใหม่ ซึ่งจะดีไซน์ต่อยอดจาก Desmosedici GP ส่วนตัว V4 ปกติจะเป็น 5 ก้านแบบอลลอยอยู่ ค่าตัว 2025 Panigale V4 เริ่มต้น 27,790 ยูโร ตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ 1,870,000 ส่วน V4S ขยับขึ้นมาเป็น 33,900 ยูโร ตีเป็นเงินไทย 1.33 ล้าน สุดท้ายนี้ในไทยจะเปิดเมื่อไหร่ ราคาเท่าไหร่ เพื่อนๆรอติดตามกันเลยครับ อีกเรื่องหนึ่งเลยที่ผมคาดหวังไว้ครับ นอกจากการปรับปรุงทั้งหมดที่ว่ามาก็คือขาตั้งข้างของมัน หวังว่าจะเตะออกง่ายกว่าตัวปัจจุบันสักหน่อยครับ เพราะว่าเวลาผมไปขี่ใน track เนี่ย แล้วสวมรองเท้าบูทตอนเข้า pit จะเตะขาตั้งข้างลงนี่ถือว่ามันค่อนข้างลำบาก สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชม ขอฝากติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ให้พวกเราด้วยวันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ